สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องของเล่นกันครับแทนดูจะได้สีอะไรกันนะ มาแล้วครับได้เป็น สีอะไรเอ่ย ได้เป็นสีส้มนะครับสีส้มหรือสีเหลือง นี่เป็นระบบชนถอยนะครับ มีเสียงแตรมีเสียงรถโอ้นี่ครับมีระบบกลไกด้านใน เฮ้ย อย่างเท่เลยนะครับอ่าตัวต่อไปเป็นเจ้าม้าครับม้านี่ซื้อมาตัวละหนึ่งร้อยบาท นะฮะ แล้วส่วนเจ้าตัวนี้ครับ นี่ ไทรเซราทอปส์ dog สุนัข Ladybug ไทรเซราทอป Tiger โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย